ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเมื่อนี้แนะนำที่ผมเป็นเจ้าภาพ ได้ไปหาว่าจ้างหมอลำมาสลองในงานของผมเอง เดี๋ยวนี้คือผมนี่กำลังสิแจกเขาหาแม่เฒ่า แม่เฒ่าเพิ่งตายไป2 เดือนเมื่อกี้นี่ ได้ให้หมู่นี่ไปจ้างหมอลำคณะหนึ่งมาเขาเอิ่นว่าหมอลำอย่างมันมีอยู่3 คนเขาเอิ่นหมอลำก่อน ว่าที่ไปจ้างหมอแค้นกับหมอลำ2 คนหมอลำผู้หญิงกับหมอลำผู้ชายพี่น้อง ที่แรกในราคาเขาว่า885บ่มัน85,000เด้850ผมได้ต่อไปโอ้ยขอจะ700ได้บ่สรุปว่าได้ยังวะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เด็กสวยเพ่นง่ายแล้ว หมอลำกับบ่มาจักเถื่อจักมันค่าพักกันอยู่ใส่อยู่ ขันหมอลำมาแล้วล่ะคืนมาเทิงห่านเลยเด้อครับขึ้นมาเลย บ่ต้องได้ให้เอื้อนดูมันลำไล่ซื่อๆตัว ขึ้นมาเลยเด้อหมอลำเด้ออย่าให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้ทาโดน
มาเอาแน่จ้า
นี่ยังอ่ะ เดี๋ยวว่างไม่ก่อน อันนี้อีหยังนี่อันมาหาหยังเนี่ย
บอล่ำจ้า
หมอลำ
จ้า
ตาเจ้าเป็นหยังผมขอถาม
บ่เห็นหุง
เอ้า ตาบ่เห็นนุ่งเจ้าสิล่ำได้จังไหนเดี๋ยวนี้
เอาบ่ได้เอาตาล่ำแม่บุ๋ย
โอ้ยมันแม่นหมอลำมีผิดดิมันหมอที่หมู่ผมไปจ้างบ่นี่
แม่นค่ะนี่แหละค่ะปกติบ่ได้ว่าสิมาเด้ปกติค่าตัวคนเดียวนี่ก็75
เอาสันมาเสื้อนนางเตียงตัวทางพี่คนมา มาน้ำผู้ชายมาน้ำกันบ่นี่
บ่แล้วจ้ามาผู้เดียวเด้
โอ้เดี๋ยวเอานั่งนี่ โอ้ยทั้งยางทั้งเหยียบตีนนั่งสักวัน
เอาก็เปลี่ยนเย็นเย็นหี
โอ้ย หมอลำก่อนนี่พี่ยังสิล่ะพี่น้องหมอลำก่อนมักบ่ นั่งอยู่นี่
มันเบิดเวลาถิ่มจ้าจ้าเอากูไปนั่งเถอะ
นั่งจังใส มานั่งเอานั่งนี่
มันมีเก้าอี้เก้าหยังติ
มันบ่มีหรอก บ้านมันบ่ใหญ่ปานนั้นนั่งนี่นั่งนี่นั่งแต่งตัวอยู่นี่เอานั่ง
เอาสูตรมาอีก ดังดักหนู
คือบ่สูดดากมาหาโอ้ยมาเงินหมอลำแต่เนาะนี่เนาะ
ห่างหมอลำให้ก็ห่างหนู
นั่งบักผู้ชายเด้บัดนี้บักผู้ชายกับหมอแค้นเด้
เอามาคนละขั้นเด้
โอ้ยทาอยู่นี่แต่งตัวทาเลยโอ้ยไม่หยังดอก
มาพอมาพอ
เอ้าเฮ้ยซุ่มนี่ดีเว้ย ซุ่มนี่บ่ได้ลากขึ้นมา เฮ็ดคือเขาว่าเป็นทีนี่
โอ้ยเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะคือมีซีรีส์แท้เนาะพอเอ้ยเฮามื้อนี้ มันเฮามาถืองานบ่พอเด้อนี่
เอาเสียงเคียงดังตึงๆอยู่เลยล่ะ
เคียงอยู่ติ
มาเป็นเสียงเคียงไทเฮาติ
จังว่าเด้อบัดนี้เด้อ อยู่ไสเนาะเฮียนเจ้าภาพเพิ่นคือบ่มาลัดเอาเฮาพอ
มันบ่บอดได้นี่เนาะมันก็ยางมาได้อยู่
ฮะ
หรือมันตัวกูเนาะฮะนี่เนาะ
เจ้าภาพอยู่ไสเนาะเฮียนเจ้าภาพอยู่ไสเนาะ
เฮ้ยบังมาลำผู้ชาย หมอลำผู้ชายบ่นี่
เบิดตัว
เอาเจ้ากระบอดทีเดียวเอาอยู่เดี๋ยวนี้
เอากระบอดนั่นตัวเนาะ
เอามันสู่เห็นงานกูเป็นอีหยังกว่าว่าเดี๋ยวนี้
เอากระเพิ่นไปจ้างอยู่ตลาดนัดไหม
โอ
มุข่อยกระล่ำวอนวอนอยู่ตลาดนัดเห็นแต่เพิ่นจ้างมุข่อยกระมาโดนแล้ว
้ โอ้ย
ว่ามางานแจกเขาแจกเขาว่ามันแมนบ่
ถามเพิ่นถามเพิ่นเพิ่นแม่น
แจกเขามันถือต้องที่สุดแล้ว
เออถือกแล้วก็สิบ่แมนถือกงานอยู่บ่
มันมาผิดตอนว่าสูเป็นหมอลำมันตาบอดทั้งอีหมออีผู้หญิงกับบอดไปคนหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี่
เอาคือว่าจังซั่น
หมอลำผู้หญิงมาหรอบ่
โอ
มาแล้วผู้หญิงมาฮ้อดแล้วบ่
ยมันสิแล้วงานกูบ่เนาะมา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 ไหนๆก็ได้มาแล้ว นี่นางนี้เนี่ย
เอาจะดึงแข้งได้ไหมล่ะ
โอ้ยมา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 อีพอ
บ่บอดตะข่อยได้พอข่อยก็บอดได้
ก่อนค่ำ ผู้ใดผู้ใดพอ
นี่ได้หมอแค้นนี่ดิ
หมอแค่นี่พอบ่นี่
เออพอข่อยได้นี่
เออคืออยู่หรอกคือพ่อกับลูกกันอยู่นั่ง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 มามานี่มาก่อนนี่
ไม่หยังนี่
สีซักไม่กันเท่าล้ำบุตรี หนัง
นั่งใช้หรอบ่
นางไถล่ะบัดนี้
ตังเนี่ยโอ้ใหญ่ยับมาอีกคืออีหมอลำผู้ยิ่งต่อ
โอ้ย
โอ้ยกูเมื่อย
นางพอนาง
เอามาหอยแล้วก็แต่งตัวเถอะเร็ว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 
เอามาลำผู้หญิงมาหอดละติ
อันพ่อใหญ่เท่าๆนี่คือจังยากเถอะนั่งนั่งนั่งเอานั่งน้ำกันเนี่ย เอาแต่งตัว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 เถอะ
ฮะ
มันยิ้มยิ้มยิ้มยังอยู่ดีเดี๋ยวนี้
อันหมอลำผู้หญิงมาแตะทางไหนก็ว่า
เฮ้ยหมอลำผู้หญิงมาจากทางไหน
คุณละจ้า
ฮะ
บขส
มาแต่บขส
บขสกรุงเทพ
บขสกรุงเทพ
มันล่ำเป็นแต่แตกสมข่อยบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ มันปานมึงกินลำเป็นแต่ซาแตกบ่
ลำสู่หมอลำผู้ชายบ่
เอากระสันกูบ่มาแต่บขสกรุงเทพดอก
โอ้ย
เอาเด้อบาดนี้หมอลำผิดกันแล้วเด้อบาดนี้
บ่ท่านได้ผิด
กูนี่หมอลำพานจตุจักร
เออ
ปะโถ
มาแล้ว
เจ้าไปล่ำอยู่จตุจักรมาบ่
บอ
มันไปอีหยังจตุจักร
ที่เอาเจ้าโอ๊ย
มันขี่รถผ่านตัว
โอ้
จักไม่หยัง
ขี่รถไก่เขาว่าฮอด
เออนะ
โอ้เขาว่าฮอดโอ้ยมันสิแล้วงานกูบ่น้องหามาลำซุ่มปอบ
เว้าพื้นเลียงล่ำทางนี่ติ
เออเว้าไป
ระดับแชมป์
เออ
ข่อยไปกับพ่อข่อยนี่
อืม
เอาแซมภาคอีสานบ่
โอ้ยก็ประกวดยกขอนแก่นนั่นแหล้วเนาะ
เอาเจ้าเป็นแซมดีเดี๋ยวนี้
แชมป์ผู้ใดเดี๋ยวนี้รุ่นเยาวชนดีเด่นผู้แล้ว
เออเอา ป้าตัวเขาเป็นแซมได้เฮ้ย
กูกระแซม
แซมหยัง
ขายก๋วยเตี๋ยวแซม
อีกแล้วมุกเก่าอีกแล้ว
แล้วก็ช่องมาให้กูว่าอันนี้เนาะ
เอาแต่งหน้าก็พอเฮา
โอ้ย เฝ้าแจ้งหนาโอ้ยสุดที่มาโศกันจะน่ากับพิษกันไงมันใส่งานกูอีกโอ้ย
ใส่แนวแต่งหน้าเครื่องสำอางที่ใส่อย่าไปแต่ง
ฮะ
เอาไปยืนท่าพุ่นได้บ่คุณหมอลำผู้
ไก่หมอลำผู้หญิงเขาสิใส่
โอ้ยข่อยบ่แต่งไก่เด้อ
ยิ่งไปโอ้ย
มันสิใส่ข่อย แต่งหน้าก็ได้พอ
เออแต่งอย่าไปแต่งไก่หมอลำผู้หญิงเนี่ยมันสิใส่เฮา มันใส่กันไว้คือหยังผู้หญิงผู้
มันบ่เป็นตะเหม็นปานยังบอกคุณหมอลำผู้ยิ่ง
ทาแป้งก็พอ
บ่เป็นแต่เสียใจแน่มาคนละหม่องละบ่อน
โว้ย คนละหมองเขาใส่กันได้พอ
เออเขาใส่กันหมอลำล่ำขึ้นห้าน
คันล่ำพิษมองนี้เสียงแหบก็บอก
เว้ย
ผู้ใดจูดผู้
ผู้ใดจูดผู้
กูคิดว่ามันสินั่งห่างกูประมาณนี้ล่ะ
ฮะ
เว้าเพื่อนคนไปยังจังว่าบางพุ่มแท้
เฮ้ย มันอยู่ใกล้ๆดี
เฮ็ดขึ้นจะของดังข้างฟ้าคักแท้
ไว้บ่ว่าแล้ว
หมอลำผู้ยิ่งจะได้มามือเลี้ยวคักแท้
ว่ามันเขาเจ้ายิ่งปืนเปิดงานบ่แม่นติว่า
มันบ่แม่นว่ามันหมอลำผู้ยิ่งใส่เจ้าตีเจ้าเมื่อกี้นี่อันเฝ้าแตงนั่นเพียงมันสิได้ล้ำในอย่างนี้เดี๋ยวนี้
แม่นบ่พอ เอาคอยรอแล้วเด้อล่ะคอยเพิ่นน่ะทาแป้งแล้วเลย
โอ้ยน้องเฝ้าล้ำมันเพียง มือนี่นี่นะ ล้ำดีล้ำถือใจมัน เงินแสมสมพานนี่บ่อันที่สำคัญที่สุดจ้างหมอลำมางานนี่เพื่อที่มาสอยเท่านั้น
ฮะ
เพื่อที่จ้างหมอลำนี่มันข่อยที่มาสอยใส่ข่อยมากสอยข่อยมาก
โอ้
โอ้แส
จ้างมาล้ำก่อนเจ้ามาเจ้าเลยสิมาสอยใส่
มักสอยมักแต่พอแต่แม่แล้ว
โอ้ แสดงว่าพ่อเจ้าภาพมักสอย
มักเอง
โอ้ย
แต่ว่าห้ามผู้อื่นสอยพร้อม
เอา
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 บ่ให้หมอแค้นสอยน้ำบ่
บอยอย่ามาสอยหยุดหยุดมันเสียสินข่อยอย่ามาอย่ามาเลย
โอ้
อย่ามามัน
โอ้
เอาบ่อยู่นี่จ้างมาสอย
สิซอยผู้เดียวกันแค้น
ไล่ลงหันเลยนะ
คักๆ
โอ้
คัน
เอามาก่อน
ไอ้หยัง
ค่าสมพาน
ได้แท้ๆนั่งถาก่อนนั่งถาตะก่อนท่านในหอดคิ้วเจ้าของนั่น
บ่ได้ว่าสิไว้ใจไผเด้อ
ถาตะก่อนได้หอดได้แน่นอนละ
เอาเด้อผู้นี้ล่ะพ่อเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะเฝ้า
ว่าถาแค้นเลยดิเดี๋ยวนี้คุณพอหมอลำผู้ไทยเอ๋ยทั้งหลาย
จะเฝ้าจะเฝ้า จะเฝ้าร่ำ
ว่าตีบหนักกูก็เฝ้า
โอ
ให้เพิ่
้ย
ตัว
นเปิดการเปิดงานเถอะก่อน
ที่
กูมาเมื่อยนะหมอลำผู้นี้เถอะเนาะ
เปิดงานไปก็พอนี่
เขาเปิดไปแล้วเมื่อกี้นี่
เออเปิด
ที่
เปิดไปเพราะแห้งแล้วถาจะสูล่ำตัวนี้
แล้ว อุ้ยเฮามาบ่ทันเฮามาบ่ทันเพิ่นเปิดงาน
ที่ เอาล่ำรถสันเฮา
เอาล่ำล่ำล่ำแค้นแค้น
เอามาพอมาลุกลุก
ลูกอยู่บ่
ล่ำมองได้ละเฮา
โอ
รับมองไหน้
ยกูมาเมื่อยแต่น้อยยืนอยู่นี่มานี่มานี่มึงจะไปวัดดีไปตั้งคุณมานี่นี่
สวัสดีพี่น้อง เอา
ยืนเลย
จับใส่ในแม่เหรอเนาะ
เออบังน้ำใส่อยู่นี่เด้อ
ตีหันหน้าทางนี้ตี
นั่นละอย่าไปใส่
เอา
หมอแค้นมานี่
แต่ละหมอแค้นคอย
โอ้ยเนาะแจงทีละคนเออมามาคุณผู้หญิง มายืนเป็นหมู่เขาแน่นั่นน่ะ เออโอ้ยเนาะเออเอา
โอ้ยมันล่ำถือกันบ่นอกกูมือนี้
โอ้ยหาขวมเอ้ยวะ
ไม่อยุ่ใส่ละพ่อ
จะมันกูจ้างมาลำมายากโอ้ จะมันกูมาจัดระเบียบไปสู่คักเด้อเรากูมา เอานี่ไหม
ใช่นี่
ไม่เปิดแล้วเรียบร้อย
ไม่ตีนี่
ไม่
เอา
สิได้สอยเด้อเอาแบบสอยเด้อ
แบบสอยตี
แบบสอย
โอ้ยเอาเป่าขึ้นพอเฮา
โอ้
ไปลำก่อน
โอ้ย
โอ้ยกูมาสูนเนี่ยอีหมอลำผู้ยิ่งทะเนาะมึงคือบ่เบิ่งเขา
คิ้วหมอลำผู้ชายแม่
ผู้ใดดื้อบังแต่ไล่ใส่หัวกูบังค่ะ
มันถือค้อนเมื่อกี้เนี่ย
กะบอกให้ผู้ใดล่ำขึ้นก่อนแม่บุย
หมอลำผู้ชายเขาต้องลำก่อนอยู่แล้วแหม
จักแล้ว
อุ้ยเจ้าภาพเจ้าก็ประกาศเนี่ยว่าผู้นั้นสิร่ำผู้นี้สิร่ำเนาะ
ตะเกากะล่ำผู้เดียวเนาะ
อาแม่สูเลียนน้ำไผ่มากกูขอถามเอา
ผู้ละเลียนน้ำแมนล่าตีผู้ละ
แต่จังสั้นแล้ว
แม่ลาตีเขาก็ต้องหูแล้วว่าหมอลำผู้ชายลำก่อน ไม่ไปเสียใครแม่ลาตีครับแท้
มันล่าตีนั่นดอก
ลาตีไหน
ล่าตีพี่น้องกับล่าตายนี่
เอาลำสิบแล้วขึ้น
เอาเป่าพอเป่าเป่าขึ้น
เอาสวดลวดลำเอา
งานนี่สิบแล้ว
เป่าขึ้น เทียบขี้ก็เด้อ
ซอยอย่างเดียวพี่น้อง สอยสอยพี่น้องฟังสอย
โอ้
โต๊ดค่อยๆนี่เขาเอื้อนโต๊ดสูตร
อืม
อืม
โต๊ดดังปูดนี่เอื้อนโต๊ดผู้นำ
เออ
โต๊ดมีขี่ออกน้ำนี่เขาเอื้อนโต๊ดตอน
เออ
แต่ถ้าเกิดโต๊ดแล้วใบบังดากเป็นซีฮอนๆนี่เขาเอื้อนโต๊ดได้คุณมาลำ
เขาว่าหยังล่ะ
เออเขาเอิ้นได้หยังเถอะ
เขาเอื้อนขี่หยอดตึง
โอ้
เอา
เส้นฟังลำพี่น้อง
สมมาเคินมากสอยอีหลีตัวละเนาะ
สอยสอยพี่น้องฟัง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปวดฉี่
สอย เอา
เอา
อีหมอลำอีหมอลำ อีหามขี่มึงเออ
ผู้ใดเตะต่อดัก
จะมาแตนต่อดามันโมเมนต์ย่ามขี่โอ
โอ้ย้ขี่กะหักในทันละเนาะ
ย กูเหมือนยืนอยู่ซื่อๆ
โอ้ยเป็นหยังจังบ่ขี่มันตาบ้านตาเฮียน
เจ้าจะเอาถึงฉี่ถึงโตดหลาย
เป็นอย่าง
โอ้ย
มานายเถอะเนาะบัดนี้
คอยเป็นโรคม้าย่อง
โอ้ยเนาะ
กันคอยได้ยินคอยปวดยีดยีดโลด
ไม่อีว่าน้ำผู้หญิงมึงจะเว้าเรื่องขี่เรื่องตดนะ
มึงเป็นหยัง
มันทุเรศเตะขี่ซ่าขี่ซ่าเนี่ย
บ่ วันมึงหิวเข่า
บ่เรื่องตัวแล้ว
เอายืนยืน โอ้ยกูขึ้นมาให้น้ำสูแต่ซุ่มมาลำเอาลำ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 
เอาได้ไปเดี๋ยวนี้
ลำลำลำ
ปวดฉี่มันเป็นหยังคือบ่ฉี่แต่ก่อนแต่เข้ามาเด้อ
ลำลำลำ
โอ้ละเนาะ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย เพราะว่าน้ำท่วมเขานี่เห็นแตะใบวี่วี่
อืม
น้ำท่วมหืมนี่นะหมอยฟู่อ่างลางเลยเด้อแม่เอ้ย
มาสมกับบันจ้างมาสอยคักสอยแหน่ต้น
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ครับ
หมอยฟู่เจ้ากะยับไปโกนมันถิ่มเด้อ
เป็นยังอ่ะ
หีสิเงา
โอ้ย
บ่มีหมูเบา
โอ้ย
เว้าต่อไปเอาลำลำอย่ามาโซน้ำ
เอาเป้าขืนหมอแคน
เจ้าภาพ
โอ้ละเนาะ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกคุมหลีสีนกคุมลั่นผู้เฒ่าสีกันนี่เทิงเดาเทิงโจดเด้อแม่เด้อ
ก็แม่นแล้วเนาะพูดเฒ่าวันสายยุ่มว่าดีเนาะ
เบิ่งกันได้อพอ
สุดยอดมากเลยประเภทซอยนี่เคียบขาด
มันคือมักสอยกัน
เบิ่งกันเด้อ
ไปเรียนมาแต่น้อยบอกซื่อๆซะประเภทเลี้ยงสอยเนี่ย
มาจ้างมาสอยคักๆตัวนี้
ลำลำลำเอา อย่ามาโง่นะโม
เอาเปาเขิน
เจ้าภาพแม่
โอ้ละเนาะ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกคุมหลีคุ้มสี่นกกด หีนอนคดนี่แตกโง่ลงโค้งเลยได้แม่
มันก็บอกคักเนาะ
เอามันเป็นคำสอยดิ เอาล่ำล่ำล่ำอย่ามาหัวซ่านเนี่ยเว้ย ใส่ใจล่ำใส่ใจล่ำยายา
เบิ่งข่อยเด้อพอ โอ้ละเนาะ
สอยสอยพี่น้องฟังสอยเอากับทหารนี่เทิงเจ็บเทิงปวด เอากับตำรวจนี่เทิงแสบเทิงคันเอากับกำนันนี่คือจังสีดีเลย แต่ว่าขันเอากับนักดนตรีนี่สีกันมวนกรุ๊ปเลยได้แม่
เป็นได้ล่ำบ่มือนี่
โอ้ยโอ้ย
ฮะ
กูจะเอานักดนตรี
คอยว่าได้เป็นนักดนตรี
เอาจักแล้วก็ได้กินแค้น
คอยเป็นหมอแคนฟังแต่ว่าหมอแคนเนี่ยเนาะ
โอ้ยแค้นกับเป็นนักดนตรีเนาะ
พ่อเอ้ย มันเป็นแต่ได้ล่ำบ่พอเด้
กระทั่งว่า
บ่ไม่ค่อยศูนย์ละตีพ่อ
มาคักแถสอยไหมเว้ยเจ้าภาพจังไดว่าสอยคักสอยแน่แถ
ซอยไปนี่มันจะได้รับโอใหญ่จากปันจังเกียร
เป็นยัง จ้างมาหาสิแตกอย่างบ่รำคือบทขืนเทศห่าน
มันคือบ่เปิดเคียงซอยเอารถเดี๋ยวนี้ เอาเป่าขึ้นบ้างมันก็พอ
หมอลำโซกันยังอยู่หันเดี๋ยวนี้ บ่ได้จ้างมาโซกันได้จ้างมาลำเล่นนี่
ไอตีหัวกู
จะมาตี
นี่เจ้าภาพนี่ตี
ตีมุกกูคือมุกกูเป็นสัตว์เดรัจฉานเนาะ
มันบ่แม่น สูบ่รู้เรื่องนี่ ซอยซอยพี่น้องฟัง
โอ้ ย มึงที่ซอยหาพ่อหาแม่มึงกระดอกกระเดียแต่เดี๋ยวนี้
อดว่า
กูโอ้ยอยู่นี่จะว่าบูดเบิดอ่ะนี่
อดว่า
ยันทำไมวะ
มันจ้างมาอย่างจ้างมาอย่างบ่ลำ
ทางพี่ทางพี่
คือบ่สอยเอาเองรถจ้างมา
ทางพี่ ทางพี่ทางพี่อยู่พี่
มึงที่ซอยอย่างกระดอกกระเดียแท้
เอามากไหม
ใครมักซอยไปนี่มึงคือว่าเปิดเชียงซอยเอาอยู่เฮียนรถ
เอากระมา
จ้างให้มันเสียเงิน 750เฮ็ดหยัง
ตาซอยน้ำตาซอยน้ำมาลำเนาะ
เฮ้ย
เออ
โอ้อยู่นี่จะว่าเสียงแหบเสียงแห้งเดียว
โอ้จะเป็นมึงได้ล่ำหลายเนาะหามึงเลย
ให้พอรับไปจักความสองความจักกันไม่หยังจังสอยก็ได้ตัว
เสียงแหบเสียง
อ้อกู
ญาติบ่ได้สอยสันบอกเอ๊ะ มาดิ
ให้มารับผู้ยิ่งรับสักกุศลล่ะ
เอามันคือเขียดไว้แต่แม่
กูโอ้อยู่นี่จะคำแม่นป้นคือบูด
โอ้ยเนาะ
เต็มถ้วยอาญะแล้วล่ะ
กูจะมาทางว่าลำผู้ยิ่งต่อเทียบใด
เอามารับผู้ยิ่งรับเจ้า
เทียบใดกับเทียบนั่นยันทุกเทียบ
เอาไหม
ใช่
เอา
โอ้ย
โอ้ยปอบมึงเอ้ย
เดไปให้ข้าเจ้าเนี่ยไม่อะไร
โอ้ยเบิ่งกัน
มันบ่เป็นไม่อันนี้มัน
เบิ่งกันเอามานี้เอามานี้บังคือ นะ
เอากูคือเป็นหูวี
คนหามมันคือลูกกอกกักแห้ง
มาตีใกล้หูกูคักเจ้
มันก็สนุกตีกูเทียเทพนี่ไหม
เอาฟังรองฟังล่ำมานี่
ผิดทาง
เอามาไม่จะข้างเดี๋ยวนี้
โอ้ เก่าปานนี้ก็ยังเหรียญอยู่เนาะเอื้อยเนาะเจ้าเนาะมันเบิดแนวเหรียญคักอยู่น้องว่า
เปิดแล้วปิดนี่
เปิดนี่ไปทางนั้นน่ะเปิด
มีไฟขึ้นไปนี่
มี
ยัดตัวเด้อมันที่ขายหนาดิ
เออเมื่อคืนแล้วล่ะไฟสะพร้อมเป็นสีม่วง
เอา สีล่ำจังไหน
เอากระสิล่ำลองผลละเนาะ
ลองเอ้ย
เวลามันสมควรนะเด้
ลองผมมักเถอะเด้ มันมวนเด้ลองเพราะว่ามันฟังลื่นหูลื่นอย่างไง
โอ้ไม่คือสั่งเสียงดีแต่ว่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาลำเลยลำเลย บ่สิบ่สอยเนี่ยเพราะว่าลองมันบ่อยสอยนะเอ้ยเนาะ
ยัดสอยผิดธรรมเนียมกันสอยใส่ลองนี่มึงเจอกูโลด
เออ สองมาได้
แห่งมาสอยอีกนะกูจะตีนทั้งมาใส่เงาไหม
เพราะว่าการลองนี่มันว่ามันดิไปสอยใส่บ่ได้เพราะว่า
แมนแมนพีมันแมน
จะ จังหวะมันบ่ได้เด้เนาะเพราะว่ามันเป็นลำยาวๆอ่ะนะ
แมน
เอา
ตามธรรมเนียมหมอลำก่อนนี่พี่น้อง พอแต่ลำเห็นว่าผู้ชายเพิ่นลำเมื่อกี้ไปเนี่ยเพิ่นลำทางสั่นเลยเนาะหมอลำผู้ชาย
เออ
มึงเอาหูมานำบ่นี่
เออนี่อันนี้ล่ำทั้ง
เอามาอยู่
ลำทางสั่นไปแล้วบัดนี้ก็ต้องเป็นทางรอง
สัน ทั้งรองล่ำรองล่ำเย้าล่ำเอ้ยหนังสือ
ทั้งรองทั้งลำเงาตัวบัดนี้
เออนั่นละเอ้ยก็อู้วะ นี่ละมันจังกี่บ่ฝืดผู้เฒ่าเขาว่า
นะ
การลำทางรองนี่พี่น้องมันมีเนื้อหาสาระที่ดีเด้เพราะว่าสิเป็นเรื่องต่างๆธรรมศาสตร์เศรษฐกิจอย่างต่างๆพอแต่ลำทางสั่นลำทางรองแล้วบัดนี้ทุกท้ายก็ที่แม่นเตยให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟ้อนนำกันมวลๆนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องนี่คือ รูปแบบของหมอลำก่อนยังเต็มที่เอาเชิญฟังลำพี่น้อง
เอาดีเว้าม่วนเลย
โอ้ยสมควรแล้ว สีสังลาโอ้ย
เศร้าละติ
สีสังลา
คุณหมอลำผู้หญิงครับ ผู้หญิง ผู้หญิง
แม่นหยังอีก
เอามึงมาท่านได้ล่ำอย่างอยู่มึงที่มาสีสร้างล่ามาได้ใส่เงา
กูสิล่ำก่อนหยังมึงว่าไปเบิดละแม่มันคือเบาโตบ้าที่เพิ่นฟังโลดมึงจ้างมึงตู่มาหยัง
เอามึงจะไปสรุปจังนั้นจังไหน
มันจะ
คอยนี่ก็อธิบายให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเข้าใจ
อธิบายโพดเด้อก่อน
เจ้าสิมาสีสร้างล่าได้ยังไง
เอากูมากมองนี้เนาะ
เอาจังสี่เอา ฟันเกี่ยวได้บ่
ว้ายนี่ละจบหน้าแต่สินผุน
น่าจะสินใส
หน้าแต่สินนี่ดีนี่ล่ะ
อีหลีบ่เนี่ย
ว่าเกิดอุบัติเหตุซื่อ
อีแท่งตา ขังไว้ที่แท่งตาเดี๋ยว เอาฟอดเอามันจะได้ม้วนหนวดนะอย่า
เอา
เอาเงาสนะเงา
โอนเถอะ
เงา
มาคอยพากใครวันนี้ พ่อแม่พี่น้องต่อจากไปนี่ไปพ่อแม่พี่น้องจะได้เบื้องการฟ้อนระหว่างหมอรำผู้ชายกับหมอรำผู้หญิงเอาเชิญเบื้องการฟ้อนเอามือกลองสโร นี่ละพ่อพี่น้องการสู้ลีลาดหน้าตัดสินระหว่างหมอรำผู้ชายกับหมอรำผู้หญิงหมอรำผู้ชายนี่เปรียบเสมือนไก่ตัวผู้หมอรำผู้หญิงเปรียบเสมือนไก่ตัวแม่ทั้งสองพวกที่เป็นโต๊ะซ้ายโต๊ะขวาหมุนอ้อมกันล่วงควงล่วงควง หมอลำผู้ชายก็โจ๊กหมอลำผู้หญิงหมอลำผู้หญิงก็ปัดป้อง หมอลำผู้ชายก็โจ๊กก็ไปอีกหมอแข้งก็เด้าหมอลำผู้หญิงปั๊บ หาเบิ้งติดตามเลยพ่อแม่พี่น้อง เอา โอ้ยหาขัวมึงเออ มาสักงักงักมาสักงักงักกันอยู่นี่มานี่ มา โอ้ย
ไม่อย่างนี้
มึงสูบมาเห็นกันทีเดียวนี้โอ้ย กูคือเมื่อยน้ำหมอลำซุมี่เลย โอ้ยเนาะ เอานี่ โซกโซกโซก โอ้ยมาแข่งกับพ่อมาโอ้ยเนาะเอา โอ้ย อ๋อหนีหนี หนีหนี
ทางไหนละบัด
เสีย
จักแดวเนาะตาเก่ามันข่อยค้ำพ่อมันข่อยกระนำโดดดิ
มันได้เวลาไปกูเมีย
เอาสู้หมอลำผู้หญิงผู้ชาย สู้ไปเรียนล่ำมานำไผกูขอถามไม่เดียว
กูสิได้ไปเรียนน้ำผากูก็รับเด่นอยู่ตลาดนั่นช่วงเอื้อนกูมารับเนาะ
หูจักครูบาอาจารย์กูแล้วมึงสิหนาว
ผู้ใด
ท่องแปลน
ท่องแผนพันบุกผา
บอ
ท่องแผนใจ
อันท่องแปลนเพิ่นต้นนั่น
ต้องแฟนเติด
เอา สรุปซับไป
อันนี้เบิ้งหมอแค่จะมาลูกศิษย์ไผนี่
ลูกศิษย์ผู้ใด
ลูกศิษย์พ่อใหญ่สมบัติผู้เด่น
อ๋ออันนี้สมหยัง
สมปูน
อันใจไปกับค่าตัวนี่
ฮะ
เดี๋ยวแต่ใจค่าตัวไป
ป่า สุร่ำสำนีสุกากตามหาค่าตัวที
โอ้กับ800นึงเนาะสู
โอ้ยมันก็สม800ใส่700เนี่ยมันก็สม700แล้วเนี่ยเนาะ
โอแมนถือว่าพี่น้องจ้างกันนี่จังมากครับมาสั่นจะแพง
700 ตี เออ
โอ้ยเนาะ
กว่านี้
ปกติแพงก็นี่ปกติคิด720
ปกติแพงกว่านี้ เออ
เอาจังสี่ถ้าไปเอา คันเต้ยได้ก่อนหนึ่งจังที่ใจ700คันบ่
มา
คันเต้ยบ่ได้หนีไปใส่กับไป
หาเป้าที่เต้ย
เป้าเป้าเขาเต้ยก็นะคุณหมอแค้นเอ๋ยคันเป้าบ่ได้หนีรถเด้อ
เต้ยอีกสิ เต้ยมันมวนได้หามาได้เงินเพิ่นเอา
สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะฉันขอลาญาติพี่น้องทางการลำลองงานนาก็ยังมีก่อนจะหนี จากกันละพอแสงตะวันละมันสองลาก่อนจะหนีไกลหน้าฉันขออวยอำนวยอวยพร วางไหนอีกวางไหนอีกซอยแม่
เอียงอ่ะ ก่อนจากจร
ก่อนจะได้จากจร
นี่
เอาเจ้าภาพก็ล่ำได้นี่ให้มันล่ำเอาซะสัน
โอ้ย
เอาตีกูโลกกูลึงแล้วล่ะ
ปึก
ถ้ามันล่ำได้ก็ให้มันล่ำเอาซะ
เอาปึกกักปึกแน่เด้อ
เอาเมียน้ำเด้อนี่กูลึงแล้ว
นี่
เอาสิซะพี่
เอาจากไหนเอา
เจ้าโกงทุกข่อยเถอะ
เออ
อันนี้จอบได้นี่
จอบ เอาสิแล้วสิโอน
งานหลักกับมี่
เยี่ยนยัง
เอานวดดิ
เอานวดเปลี่ยนพ่อบ่
เอาสิซะโสสิว่าใจคาล่ำให้นวดให้ซะเนาะ
มาไปนวดใจ
ไปนวดไปอาบน้ำอาบท่าน้องสินวดให้
ไป เอาจังใจละพี่
เจ้ารอบ่นี่
รอ
พ่อได้แก้วอยู่สนะ
หมอลำไฟยิ่งนวดเป็นอยู่แต่ว่าหมอลำไฟแค้นนี่นาบ
หนีมาลำผู้แค้นพวกเอา
เอาหาจะสั่นเจ้ากระนาบหมอลำผู้ยิ่งซะได้พอ
โอ้ยมาหนาบกูเดินเหม็นคือหมาเน่านี่
ไปพักกันหนีไปหานวดน้ำกันบุญไป
เอา นี่ก็สิบ่ไปส่งเนี่ยบ่
ไปส่งเนี่ยบ่บัด
ไปส่งแน่พ่อได้ขึ้นรถ3 ล้อ
เออ
ไปโอ้ย5 ขวบมึงเอ้ยเอามา
<laughs>
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่